ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นพ่อกานต์ชัยธนดลเครือโสมใจอ่อนพ่อใหญ่คำผาน ลูกสาวหลามาอ่อนขนาดนี้บ่ใจอ่อนได้จังใดพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
อ้าวใจอ่อนเรื่องหยังก่อนสิบอกจากับ เอฟ ซี แฟนคลับคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผาคุณโกสุริโยบานทาขันตื่นตีหาบักเป็นจังซี่ล่ะ
มันเป็นจังไดพ่อใหญ่ผาน มันบ่ชวน
งืองืองักงักมันเป็นงืองืองักงัก
งืองักงัก พระเพิ่นกำลังตีของสิออกมาบิณฑบาตแล้วทางบ้านเฮาพี่น้อง
บ่เอา เป็นจังไดคือว่าจังสั่นแต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
อ่ะก่อนสิเว้าจากับ เอฟ ซี แฟนคลับให้เพิ่นเบิ่งคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันก่อนพญาผานจังมาเว้ากันต่อว่าซั่นเถาะ
อืม อืม
พ่อกานต์ชัยลำเพลิน Official ได้เด้อค่ะ เพราะว่าพ่อกานต์ชัยสิไลฟ์สดให้หลามื้ออื่นจ้าพ่อพ่อแม่
พ่อกานต์ชัย
เอฟ ซี จ้า
พ่อกานต์ชัยใจอ่อนแล้ว
พ่อพ่อกานต์ชัยใจอ่อนให้หลาแล้วเด้อจ้า
จ้า
ซอยๆกันเด้อจ้า
ตกใจคนใจอ่อน
ตกใจตกใจว่าเอาเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้พ่อกานต์ชัยเว้าแล้วพ่อใหญ่คำผานหลังจากนี้ผู้ใดสิโอนมาไล่ให้กับลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโอนไปที่บัญชีของแม่หน่อยแม่นบ่เพราะอีหยังพี่น้องมีอ่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจังใดล่ะภาษงภาษีจังซี่แหมโอนเข้าบัญชีของพ่อกานต์ชัยพ่อกานต์ชัยก็ต้องเป็นคนเสียภาษีเว้าง่ายๆซะแม่นบ่อ่าแล้วบัดที่นี่หลังจากนั้นเพิ่นก็เลยว่าถ้าเล็กๆน้อยๆ
อืม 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 อืมแม่น อืม
อ่าพันหนึ่งบาทอ่าพันหนึ่งร้อยหนึ่งจังซี่ก็คือได้อยู่แต่ถ้าเป็นเงินจำนวนเยอะๆพอบางคนพยาคำผาน เอฟ ซีแฟนคลับบางท่านเฮาขาดบ่ถึงก็มีเด้เพิ่นโอนมาแบบโอ้โหเป็นก้อนก็มีจังซี่แหมหลักหมื่นจังซี่มันก็พอตั้งแต่สิ้นปีมาคือว่ามันหนักในเรื่องของการเสียภาษี
อืม บ่ ตั้งแต่กี้
ตั้งแต่กี้
ตั้งแต่กี้บัญชีของอันพ่อกานต์ชัยน่ะมันเป็นบัญชีเดียว
อืม
ก็คือเงินที่ได้มาตั้งแต่ของเขตประเทศใดก็ตามมันต่อเงินเดือนเงินอยู่เอ่อสิว่าจังไดล่ะเงินโซเชียลเงินหยังกะค่าจ้างค่าแรงหมู่ใส่หนี้ก็เอามาเข้าบัญชีนี้เบิด
อ่า โย โยเข้าบัญชีเดียวจั่งซี้บ่
อยู่เข้าบัญชีนี่มาไล่ไล่สดจังซี่ก็อยู่เข้าบัญชีนี่เพราะว่าตอนแรกอะบ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้ดอกหมายถึงว่าเงินมาไล่ตอนเฮ็ดน่ะมันบ่ได้คิดน่ะนะ
อืม อ่า แต่ว่าเพิ่นก็จดไว้อยู่เงินมาลัยจักบาทจักบาทผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้นโอนมาเพิ่นก็เฮ็ดเป็นบัญชีไว้อยู่
เออ เออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่แต่ว่าบัดที่นี่พอมารวมรวมกัน
เออ
มันสิถึงกำหนดที่ทาง
เข้าเกณฑ์เข้าเกณฑ์
สำพี่สำนี่เราสิ
อ่า
เรียกเอา มันสิมีอ่าวงเงินอยู่พี่น้องว่า ปีหนึ่งไม่เกินเท่าไหร่กี่ล้านจังสิแหม่เพิ่นจังสิเอาภาษี
เท่านั้นเท่านี้ อืมสิจั่งใดก็ตามเพิ่นก็สิมีวิธีจัดการของเพิ่นอยู่นั่นล่ะสำหรับพ่อกานต์ชัยเนาะแต่หลังจากที่เห็นลูกสาวออกมาอ่อนแบบนี้แล้วจังซี่แหมหลังจากนี้เริ่มมื้อนี้เด้อพยาผานเริ่มวันนี้พอน้องมีเพชรบ้านแพงเว้าเมื่อคืนเริ่มวันนี้ก็คือสำหรับผู้ใดอยากโอนมาลัยน้ำใจให้กับลูกสาวหล่ะวันปิดฤดูกาลแม่นบ่อ่าวันปิดฤดูกาลก็คือโอนเข้าบัญชีของพ่อกานต์ชัยเข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดของช่องกานต์ชัยลำเพลิน
อืม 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 อืม
Official เนาะพี่น้องเนาะพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็สิออกมานั่งเฮ็ดงานเพื่อลูกสาวว่าซั่นเถาะ
ปิดเดือนใดก่อน
เดือนใดก็พ่อใหญ่ผาน
ปิดวง ข้อยว่ามันเดือนกรกฎาบ่
กรกฎาบ่ ใกล้แล้วเด้
อืม
อืมใกล้แล้วนับถอยหลังเนาะพี่น้องเนาะ
พฤษภามิถุนากรกฎา
อืม
เดือนเจ็ด
อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นอยากอ่าเพิ่นอาจสิอยากเห็นคือจั่งว่ามาลัยบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคล้องให้กับลูกสาวพวงใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะ
อืม
พ่อกานต์ชัยแม่นบ่ล่ะสมศักดิ์ศรี
อ๋อหลายๆคนเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วเด้
แนวใดอีก
อ่ามาไล่ปิดวงปิดวงนี่เริ่มมีการเคลื่อนไหวหลายๆศิลปินนี่เริ่มมีออกมาแล้ววันถยอดแว่วๆมาแล้ว
อืม อ่า ผู้นั้นก็มีแล้วผู้นี้ก็มีแล้วแม่นบ่
แสนผู้นี้เท่านั้นแสนผู้นี้เท่านี้แสน
อ้าวก็ดีใจนำหมดสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะพี่น้องผู้ใดได้หลายก็ดีใจถือว่า
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นให้ความฮักความหอมแม่นบ่ล่ะน้อยนักน้อยหนาถ้าเพิ่นบ่ฮักอีหลีเพิ่นบ่โอนให้ห้าบาทสิบบาทจั่งซี้ก็เป็นเงินเพิ่นมันดีหมดเด้พี่น้องประมาทบ่ได้เด้
อืม มันดีเบิดเด้ เออ นั่นล่ะข้อยว่าผู้ใดได้หลายก็เอามายืมดำหน้าแน่ซั่นเนาะ
อ่ะ
<laughs> ปีนี้ดำหน้าได้แม่เฒ่าบอกมาแล้วดำดำหน้าเบิดทงเลยพะนะ
ปีนี้แม่ ปีนี้แม่เฒ่าเว้าแล้วแม่นบ่ลั่นแล้วแม่เฒ่าพยังผานเซาหว่านปีนี้
เออ อืม
อืมเซาหว่านสิดำหมดเลย
จ้างดำซ้ำ
ป๊า ดจังโตบ่จ้าง
ตั้งแต่ข่อยบ่ดำอยู่ข่อยก็ดำซ้ำนี่พี่น้องแต่ว่าข่อยไปดำนี่ข่อยสิดำซ้ำใด
เอาสิเดี๋ยวเห็นบ่ติเอาหลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะเห็นโพสต์นี้บ่เห็นคลิปนี้ของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ที่ธนดลเครือโสมนี่ล่ะเพิ่นลงไว้โอ้โหเรียกว่า
ว่าจั่งใดล่ะน้อย
เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามให้คำผาน
อืม
ตอนแรกคิดว่าพ่อกานต์ชัยใจออกแล้วอ่าสิบ่ไลฟ์สดอีกแล้วบ่เป็นหยังเอาใหม่ว่าซั่นเข้าใจเล่าอยู่พี่น้องแม่นบ่ล่ะ
อืม อืมๆๆ
อืมเพราะแต่สิ้นปีมาคือว่าโอ้หน้าลายเด้อพี่ผานมีบาดนี้บางเทื่อคือเงินเข้ามาหลายก็จริงตั้งแต่ว่าโอนไปอ่าให้ลูกสาวแล้วเจ้าของใช้แล้วจังซี่แหมส
ให้ลูกสาว อืม
ิเหลือไสจ่ายภาษีล่ะบัดทีนี้จังซี่แหม
เอาบ่แม่นน้อยเด้อค่ะเขาได้เลี้ยงมา
บางคนก็บอกว่าอ้อนแบบนี้จะอดใจไหวหรือว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ่าส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะทั้งพ่อกานต์ชัยและก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะเริ่มวันนี้เริ่มวันนี้สำหรับอ่ามาลัยวันปิดฤดูกาลลูกสาวหล่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ช่องของพ่อการอ่าของกานต์ชัยลำเพลิน
อืม
Official เป็นจังใดถือว่าเป็นอ่าคุณพ่ออีกหนึ่งท่านที่อยู่เคียงข้างกับลูกสาวหล่ะน้องอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้บ่ไปไสว่าซั่นเถาะ
อืม ครับ ไป ไปไสก็ไปนำกัน
ไปไสก็ไปนำกัน
อืม
อืม
อืมบ่ไปไสจั่งใดเลาขี่รถอยู่เบิดมื้อเบิดวันมันสิว่าเลาบ่ไปไสอยู่
ไปสู่มือไปสู่มือแม่นบ่
เออไป
เดินทางทุกวัน
นำลูกนำเต้าอยู่หั้นล่ะ
นอกจากส่งกำลังใจลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ส่งกำลังใจพ่อกานต์ชัยนำเนาะพี่น้องเนาะถือว่าโอ้โหสู้อีหลีลุยอีหลีพยาพานมือหนึ่งยี่สิบสามสิบคลิปนี่ถือว่าบ่ธรรมดาต้องขยันสุดๆเด้จังใดขนาดนี้แม่นบ่
อืม อืม บางคนก็ว่าจั่งซี้
ว่าจังใดอืม
เออโอนมาลัยให้ลูกสาวแล้วก็โอนเพื่อยายไลนำแหน่เพราะเราได้ไปเสียภาษีพะนะเออ
โอ้ เอฟ ซี แฟนคลับว่า
เออหวังดีเนาะเอาแม่นบ่คันน่ะ
อืมอืม อ้าวก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งองค์กรเนาะพี่น้องเนาะครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นความหักความหอมที่ศิลปินในวงแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันให้ความหักความหอมกันแบบนี้มันกับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็มีความสุขไปนำ
แม่น
แม่นบ่อ้าวเป็นจังไดสำหรับผู้ใดสนใจเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางด้านของบอสโจเมื่อวานนี้เว้าไปแล้วล่ะพญาคำผานผู้ใดสนใจถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วทางบอสโจได้ออกมาเคลื่อนไหวเปิดรับสมัครพี่น้องศิลปินนักร้องหมอลำที่สิมาสร้างสรรค์เสริมทับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์สนใจทักหาผมได้เลยผู้ใดคิดว่าเจ้าของมีความสามารถล่ะ
อืม อืม ครับ อืม
ใจสู้ร่างกายแข็งแรงแม่นบ่พญาผาน
อืม
ต้องใช้ทั้งร่างกายและจิตใจเลยเด็กการเป็นหมอลำนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพหลายๆคนอาจสิบอกว่าสำบายจังซี่แหม
แม่น อืม
เห็นเพิ่นอยู่เทิงเวทีมือถือไมค์ไฟสองหน้าโอ้ออร่าจับว่าซั่นแต่ว่าเบื้องหลังแล้วต้องเป็นเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ต้องใช้ความอดทนเยอะมากๆไม่ผ่าน
สำบายซะติ
แนวใด
ตั้งแต่ลุกตีสี่ก็ส่ำนี้เอา สิว่าข้อยบ่ได้นอนข้อยสิบ่วูบเอา
หมอลำนี่ตีสี่บ่ทันได้นอนแล้วนอนเวลากลางเว้นเด้
เต้ยลาหกโมงแล้ว
อ่าเตยลาหกโมงเก็บสิ่งเก็บของแล้วสัวสิออกจากหม้องเก่าย้ายไปหม้องใหม่ได้แม่นบ่
เออ หม้องใหม่ก็นอนไปนำรถแหล้ว
นอนไปนำรถอ่ะ
ตรึกตึกตึกตรึกตึกตึกอยู่หั่น
จังซั่นล่ะแต่ว่าผู้ใดเพิ่นมักเนาะพี่น้องเนาะมักไผมักมันผู้ใดมักเพิ่นก็สู้นั่นล่ะอืม
อืม อืม
สู้เพื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวอ่ะจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ตอนน้อง
อืม
แล้วก็มารอลุ้นสำหรับมาลัยปิดฤดูกาลลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปีนี้สิสิซ้ำใดพะยะผาน
เจ้าว่าล้านขึ้นหรือล้านลง
โอ้ยเจ้ายะสวัสดิ์ล้านโทพะยะผาน
หือ
รุ่นนี้แล้วพะยะผานรุ่นอุ๋งอิ๋งแล้วบ่แม่นธรรมดาแล้ว
อืม
แม่นบ่
สองล้าน
สองล้านบ่อยู่
บ่อยู่อีก
บ่อยู่
โอ้ ไปหาแม่น้อยจักมื้ออยู่ดอกกัน
แนวใด
ยืมเงินเลาไว้ก่อน
เราปิดประตูแล้วตอนนี้
เอ้า จั่งซั้นแหละแม่น้อยจากลาลาจากพี่น้องโลด
เอา
อืมเนาะ แล้วก็สำหรับปีนี้เด้อพี่น้องเด้อพิเศษสุดๆเด้อสำหรับผู้ใดที่อยู่บ้านอยู่ซองบ่ได้ไปหันไสมาไส
อืม
เออ เดี๋ยวมื้อใดผมสิดำนาเดี๋ยวผมสิบอกพี่บอกน้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อมาดำนาซอยเนี่ยเด้อ
อืม อืม
ปีนี้สิดำเฮ็ดเทิงข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนำอืมว่าจั่งซั้นซะ
เป็นตะคิดยากเนาะ
เป็นตากินยากเว้ยจ้างก็เบิดหลายเด้แม่นบ่คันเราเอาพี่เอาน้องนี่แหล้วมาดำซอยเนาะแม่นบ่
อืม
อืมไปไปหาลูกสาวให้ลูกสาวบอกให้ก็ได้ตัวพ่อพ่อแม่แม่จ๋าไปดำนาซอยพอผ่านเด้อเว้ยกูอยากจะบ่มีหม่องลงกันล่ะเอ้าลาพี่เลย
เอาจังสันนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับเช้านี้พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ